พิสูจน์อักษรพิสูจน์หลักฐาน ในมาทำบุญวันนี้ก็กล่าวคำ ถวายเองเลยความตั้งใจเต็มร้อยเลยสาธุสาธุอย่างผู้ชายเป็นแมนๆยังไม่กล้าพูดนะต้องให้หัวหน้าพูดแต่ก็ เข้าใจว่า อยากจะพูดทำหน้าที่ที่สมบูรณ์วันนี้เนาะ ในบัตรทำบุญด้วย ส่วนที่เป็นพลังบุญนี้อยากให้ถึง บรรพบุรุษปู่ย่าตายายและก็เจ้าหน้าที่ที่ล่วงลับไปนะที่เราเคยคุ้นเคยกัน ปฏิบัติหน้าที่จงล่วงลับไปคนส่วนหนึ่งขอให้ท่านได้รับอานิสงส์รับอานิสงส์แล้วขอพร้อมด้วยญาติธรรมทั้งหลายพร้อมด้วยเครือญาติขอมีพลังแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญวันนี้ตั้งใจถวาย
เดี๋ยวคุณไป standby อยู่ข้างๆผมนะเผื่อท่านถวายของผมจะได้ห้าม
เทียนพรรษาก็เทศกาลปีใหม่ เทียนพรรษานี้ถวายสังฆทานถวายเทียนพรรษาแล้วก็
ข้างๆผม
ร่มด้วยนะพร้อมด้วย อะไรเขาเรียกว่า น้ำเฉาก๊วยด้วยนะเนี่ยแล้วก็น้ำปานาด้วยเยอะเยอะเลยก็ขอบารมีของพ่อหลวงเจ้าใหญ่แปลงจงปกปักรักษาเจ้าหน้าที่กรมพิสูจน์ อักษร หลักฐานโอ้หลวงพ่อ พิสูจน์หลักฐานจังหวัดอุบลราชธานีทุกท่านทุกคนขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาลาเกการเมื่อทุกท่านเถิดสาธุสาธุ
เชิญถวายเลยครับ
คุณโยมยืนเลยนะยืนเลยนะยืนเลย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  สาธุสาธุ
แล้วก็มีนี่ต่อนะคะ แล้วก็เอาร่มต่อเลยนะคะ
ได้ได้สาธุสาธุสาธุ โยมมีคนโยมเอาลงตู้เลยนะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะ
เดี๋ยวตรวจน้ำเสร็จก่อนก็ได้ครับผม
กดน้ำด้วยกันนะมีน้ำจากทุกจุดเลยนะ พร้อมนะนะ ยะ ถาวาริวังหาปุราปาริปุรินติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสพพีติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเต ภวันวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะ ลังสาธุสาธุคำคูณคำคูณอยู่เย็นเป็นสุขหลวงพ่อกินแปรปกปักรักษาทุกท่านทุกคนเด้อ